เปิดแล้วตัดนะครับเบรกเกอร์ทิป ทำงานแล้ว ทิปเรียบร้อย
ร้อย
ทิปแล้วทิปแล้วดู หัวหลักคอมก่อนครับ โอ้มันตันขนาดนี้ ตายแล้ว แอร์ไม่ล้างเลย โอ้โหยังไงก็ แอร์ไม่มีรูระบายเลยเฟสเดียวนะครับแต่คอมมันเหมือน3เฟส เฟสเดียวครับ แคปกี่ไมโครครับผม
สามเฟส แดง
แดง
C เหลือง S
ขาวอยู่
ขาว R
มาเลย55ไมโครนะครับกับ5ไมโครพัดลม เปลี่ยนแคปใหม่นะครับ
ล็อก
อยู่นี่ก็มี มีเป้าหมายนะนี่ล้างง่ายอยู่ ล้างไม่ยาก10 แอมป์นะครับโอ้ก็17 แอมป์นะฝั่งนู้น ลม2ไมโครวงจรเราวงจรไป